สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาวัดค่าน้ำกันนะครับ ทำไมผมถึงต้องวัดค่าน้ำ เนื่องจากว่ากะละมังเนี้ยผมเลี้ยงไรแดงนะครับ แล้วก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ หลังจากที่ถ่ายน้ำไปเนี่ย ปรากฏว่าไรแดงที่ปล่อยไว้ตายหมดเลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะรู้ว่ามันตาย มันตายเพราะว่าสาเหตุอะไรนะครับ เราก็เลยจะมาวัดค่าน้ำกันดูนะ อันนี้เป็นตัวแผ่นเทสนะครับ ค่าน้ำวัดทีเดียวได้หกค่านะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราน่าจะดูค่าเฉพาะเรื่องของคลอรีนนะครับ แล้วก็พวกค่า พี เอช เนาะ นี่ฮะ ค่า พี เอช แล้วก็พวกคลอรีนนะครับ ประมาณนี้นะ ว่ามันมีอะไรที่มันผิดปกติไปนะครับ ส่วนค่าอย่างอื่นค่าอัลคาไลน์อะไรพวกนี้ไม่รู้ว่าให้ผลยังไง แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีค่าที่อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคหมดนะฮะ มันก็จะไม่มีปัญหานะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นแผ่นนะครับถ้าเกิดว่าใครจะลองหามาใช้งานดูนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ หาซื้อใน Shopee มาแล้วก็มาลองใช้ดูเนี่ยครับ อันนี้คือแผ่นมาตรฐานของเขานะครับ ก่อนที่จะจุ่มลงไปในในอ่างนะครับ ในกระมังเลี้ยงเนี่ย สีมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีการอ่านค่าเนี่ย เราก็คือดูจากตรงนี้นะครับ วิธีการเขาจะบอกไว้ว่าจุ่มไปประมาณสองวินาทีนะครับ นี่จุ่มไปประมาณสองวินาที แล้วก็เอาขึ้นมาสะบัดนะครับ แล้วก็อ่านค่าเนาะ ประมาณสิบห้าวินาที เนี่ยครับ แล้วเราก็อ่านค่า นี่ครับ เทียบกับสีที่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้คือแถบสีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ส่วนบนสุดเนี่ยจะเป็น อ่า อย่างนี้ครับ วิธีการวัดค่า นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองจุ่มสีลงไป ไม่ใช่จุ่มแผ่นนี้ลงไปนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเรารอทิ้งไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เทียบให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าแผ่นที่จุ่มกับแผ่นที่ไม่ได้จุ่มนะครับ ฝั่งนี้จุ่มน้ำนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยไม่ได้จุ่มเนาะ สีก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แผ่นทางขวามือนะครับ สีเริ่มเปลี่ยนละ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักครู่นะครับ แล้วเราก็จะมาอ่านค่ากันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอ่านค่ากันนะครับ อันนี้เป็นแผ่นที่ไม่ได้จุ่มนะครับเพื่อนๆ ส่วนทางขวานี้เป็นแผ่นที่จุ่มลงไปนะครับ เห็นไหมนะครับ เปียกน้ำแล้วก็สีมันก็จะชัดเจนขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกับ ข้างกล่องนะครับ ข้างขวดนะครับ ว่า standard อยู่ใน standard คุณภาพน้ำที่ควรจะเป็นหรือเปล่านะครับ อันดับแรกมาดูล่างสุดก่อนนะครับ ก็คือว่าเป็นกรดอะไรสักอย่างไซยาไซยานูริกนะครับ ออกสีเหลืองเลยนะครับ นี่เห็นไหม ก็คือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ต่ำนะครับใกล้ๆกับโอเคก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ส่วนที่สองนะครับ อันที่สองแถบสีน้ำเงินเลยนะครับ ถ้าดูด้วยตาเนี่ยจะค่อนมาทาง very low เลยนะครับ นี่ สีน้ำเงินนะครับ ก็ถือว่าเดี๋ยวนะ ออกแนวต่ำมาแถบแรกเลยนะครับเนี่ยออกสีน้ำเงินเลยนะครับ ก็คือ very low นะครับ นี่ก็คือต่ำมากนะครับ โอเคจะอยู่แถวๆนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ดีแล้วนะครับ อันที่สองเป็น อะไรเนี่ย total hardness durate to total คืออะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่โอเคเนี่ยก็ถือว่าคุณภาพน้ำไม่โอเคด้วยนะครับ แถบที่สามออกมาทางสีเขียวเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้อยู่ระดับ high เลยนะครับ นี่ อันนี้ดูซิว่าค่าอะไร total alkaline นะครับ alkaline ที่ผสมอยู่ในน้ำอยู่ในระดับสูงนะครับ ก็ถือว่าไม่โอเคเหมือนกันนะครับ ค่า pH เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวดูดูจากกล้องสีมันอาจจะเพี้ยนนะครับ สีออกสีส้มนะครับ ค่า pH ออกสีส้มประมาณ เจ็ดจุดสอง นะครับนี่ เจ็ดจุดสอง นะครับ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ค่า pH ค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ อยู่ในช่วงกลางๆถือว่าโอเคนะครับ มาดูแถบต่อมานะครับ เป็นคลอรีนนะครับ คลอรีนนี่ไม่ไม่ออกสีเลยนะครับ คลอรีนนะไม่ออกสีเลยนะครับ สองแถบสุดท้ายนะ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ ไม่มีคลอรีน นะ ตัวที่มันมีปัญหาจริงๆนะครับ เป็นสองตัวล่างนี่ total alkaline นี่นะครับ ถือว่าสูงนะครับ แล้วก็อันเนี้ยต่ำไปนะครับ สีน้ำเงิน นะ ไม่รู้ว่ามีผลกับน้ำยังไง แต่ว่าไรแดงตายทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยว อ่ะวิธีการอ่านค่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ เลี้ยงไรแดงนะครับ ก็เวลามันมีปัญหาเรื่องคุณภาพน้ำแล้วเราสงสัยแบบนี้เนี่ย ก็ลองวัดคุณภาพน้ำดูนะครับ ว่าให้ผลยังไงเนาะอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้